มันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห พี่แก้ ไปเอาปืนมา
เอามาทำไมอ่ะ
ยิงอีนี่แหละ
จะยิงกูทำไม
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย
บอกแต่พี่ไม่มาช่วยหนูก็แย่เลยหนูโดนข่มขืนแน่นะคะคุณพี่คะ
จ้ะ พี่พูดตรงๆเลย
ทำไมหรอ
เธอน่ารักถูกใจพี่อ่ะ
จริงเหรอ
จริงจ้ะ
ตั้งแต่แวบแรกที่น้องมองพี่พี่ก็ถูกสปีน้องมาก
เฮ้ยสเปค
ฮะ
ถูกสเปค
เหรอ
พี่จะ
สเปคจ้ะ
จ้ะพี่ก็จะบอกว่าน้องเนี่ยถูกสโป๊กพี่เหมือนกัน
เฮ้ยมึงมาอะไรนะ
สเปคสเปค
เออ
ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
ถามอะไรอ่ะ
บอกนิดเถอะนะคนดี บอกพี่สักคำงามคำที่บ้านของเจ้า กินข้าวกับอะไร กินอะไรเหล่าเธอจึงได้งามแสนงาม
กินน้ำเข้าไป
กินอะไรเหล่าเธอจึงได้สวยแสนสวย
กินกล้วยเข้าไป
กินอะไรแล้วเธอจึงได้ขาวแสนขาว
ก็กินข้าวเข้าไป
กินอะไรเหล่าเธอจึงได้ดีแสนดี
โอ้โหถามจังเลย มึงไม่เอาทุกอย่างในบ้านกูให้มึงดูเลยไหมกูแดกอะไรกูถึงได้สวยขนาดเนี้ย
ก็อยากรู้ว่าทำไมน่ารัก
มึงต้องถามหรอกกูแดกอะไรก็สวยหมดแหละ
เอาแค่นี้พอ อ่ะคู่มึงมั่ง
เจ็บปะเหรอ พอแล้วเหรอ
เอาอารมณ์กับมันนี่เอายากอะเนี่ย
มาดูคู่กูนี่
วิ่งหนูเอฟเฟกต์อะไรนะเจ็บ
มานี่
เรียกหนูเหรอคะ
เหรอ
ก็เรียกเธอสิ
ว่าไงคะพี่ขา
แต่กูเกี้ยวไม่ตรงจังหวะซะด้วย พี่อยากเห็นหน้าเธอพี่อยากจะเกี้ยวจังเลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเลยพี่เกี้ยวเลยพี่ก็เกี้ยวเลย
นุ่มมาสะน้ำข้าวสาวเอาน้ำออก
บ้าเหรอ มีแต่หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ ช่วยมาเต้นหน่อยช่วย
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
เอ๊ะปัง เปิดแล้วเปิดนิดๆประตูลูกบิดหัวใจ เปิดให้ดูจะให้รู้ข้างในซอกในมุมไหน ฉันน่าสน เอ๊ะ ปังเดี๋ยวเปิดประตูดังแล้ว
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
เอาเตะจังหวะหงายท้องหงายไส้หมดแล้ว
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
เชฟบะ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเปิดใจบอกหน่อยเถอะนะ เชฟบะ
บ้านของพี่ทำนาทำนาเอาปลูกข้าวทุกเมื่อ
โอ้ยโอ้ย
อะไรวะอะไรวะ
โอ้ย คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงคันอยู่ข้างในคันหูทีไรคนลุกทุกที
แม่จ๋าหายาให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยเก่าอยู่อย่างนี้
แม่งเอ้ย
มึงทิ้งกูทำไมเนี่ย
ร้องก็ มึงร้องเพลงกูได้ยังไงเนี่ยมึงเอาเพลงกูไปร้องแล้วกูจะร้องอะไรอ่ะ
ก็ดูมึงร้องนี่
ทำไมอ่ะ
กูร้องเพลงนู้นไปร้องคันหูอีบ้า ตาย
บ้านของพี่ทำ
เฮ้ย ร้องไปแล้ว
ของเขา
ตกใจหมด
ตามคำเรียกร้องมานะครับ คืนนี้ท่านผู้ชมขอให้น้องบูม
เจ้ารู้ไหม เพลงที่พี่เนี่ย
เกี้ยวด้วยเพลงฝัดข้าว
เพลงแรกเจ้าครั้งแรก พี่ก็ตกหลุมรักคนยังไม่รู้น่ารักจริง ไม่รู้ ใจนะ แม่หญิงที่อยู่กับบ้าน เฮ็ดงานบ่ค้านบ่นายตำข้าวตักน้ำปั่นได้
มาลามลาม
ร่วมแรงกันหลายพร้อมใจก็สิหา ร่วมแรงกันหลายพร้อมใจก็สิหา แม่นางนวลเอ่ย ทราบเชยเจ้าแหบระหง สองมือเจ้าถือกระด้งงาเป็นวง สดคอย แม่นางนวลเอ่ย ทราบเชยเจ้าแหบระหง สองมือเจ้าถือกระด้งงาเป็นวง หยดย้อยฝัดเอ๋ยฝัดข้าวแม่สาวมาช่วยกันฝัด
ไม่เล่นไม่เล่น
พระพายก็ร้องโชยพัด
เป็นผู้หญิงไม่เล่นไม่เล่น
ละอองข้าวสัตว์ปลิวไป ฝัดเอ๋ยฝัดข้าวแม่สาวมาช่วยกันฝัด
เรียกบอกไม่เล่นได้ยังไงเนี่ย
พระพายก็ร้องโชยพัด
ไม่เอาไม่เอามันทะลึ่ง
ละอองข้าวสัตว์ปลิวไป
นี่คือความน่ารักน่ารักของ พระเอกผู้นำทีมงานผู้ร้องนะครับ
ไม่ไม่ได้พัก ไม่ได้พัก
น้องบูมอดิเทพ น้องมิวสุธิตารับใช้ผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน
ยำสุริยายอแสงฟ้าแดงตะวันคอยต่ำ
ขอบพระคุณครับที่เมตตา
กินข้า วอิ่มแล้ว น้องแก้วก็ได้บาปน้ำปาแป้
หมาเล่นตาตะเข็บแล้ว
แต่งตัวงามรังคอยน้องมาตามสัญญา
ไปเลย น้องวิวนะครับ ขอพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ชมความน่ารักจากพระเอกอดิเทพ นะครับ กับน้องวิวสุธิตา พระนางคู่ขวัญของทีมงานอดิเทพฟาร์มครับ ผมไม่ใช่คนใจง่ายอย่างที่คิด
ไปทางใต้ ผู้ใดเดินมาแล้วว่า เสียงยำใบไม้นึกว่าน้องไอ้
ที่ผายหัวหลุดไปแล้ว
มาหา ที่แท้ควายสีขาไม่ใช่น้องยาของเฮา
ฝ่ายแถบโน้นอะ
ตลกใคร เมื่อยคำ ทิ้งให้นางเสียใจ เสียงโยนยาวใจเหตุไฉนน้องจึงบอกมาเสียงกองโยนยาวใจ เหตุไฉน น้องจึง ไม่หอมนะ
พระธิดาดวงเดือนมาเห็นเหตุการณ์ก็พอดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน